สิบเรื่องที่ควรรู้ในอังกฤษ ใครจะคิดว่าเมืองผู้ดีมีคนไร้บ้านเยอะเข้าฟรีด้วยค่ะ ในหนึ่งวันอาจจะกลายเป็นสี่ฤดูก็เป็นไปได้ เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อสำหรับเราจะมีอิทธิพลมาถึงประเทศเราคำว่า big Ben เนี่ยเป็นชื่อของระฆังที่อยู่บนหออลิซาเบธ สวัสดีค่ะ Teach and Learn by แสงรุ้ง เรามาพูดคุยกันเรื่องสบายๆ ได้ความรู้เล็กๆ น้อยๆนะคะ วันนี้เราจะพูดเรื่องประเทศอังกฤษค่ะ สิบ เรื่องที่ควรรู้ในอังกฤษ เรื่องที่หนึ่ง ทำไมคนอังกฤษต้องพกร่มออกจากบ้านด้วย ทุกคนรู้ไหมคะว่าประเทศอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศที่มีฝนตกบ่อยมากๆ ถ้าจะพูดถึงเมืองไทยนะที่บอกว่ามีแต่ฤดูร้อนร้อนมากร้อนที่สุดเนี่ยประเทศอังกฤษอาจจะเป็นมีแต่ฤดูฝนฝนเยอะฝนน้อยเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นคนที่จะไปประเทศอังกฤษนะคะ ก็ต้องทราบเรื่องนี้ด้วยนะคะเผื่อท่านจะต้องพกร่มนะคะ ไม่ว่าจะไปไหนเนี่ยบางทีก็จะมีฝนตกแบบไม่คาดคิดเสมอๆในหนึ่งวันอาจจะกลายเป็นสี่ฤดูก็เป็นไปได้นะคะ เรื่องที่สองใครจะคิดอังกฤษอินเทอร์เน็ตช้าจัง เรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อสำหรับเราเหมือนกันนะคะ ในฐานะนักท่องเที่ยวเราไปถึงอังกฤษเนาะเราก็คิดว่าอังกฤษเนี่ยควรจะมีอินเทอร์เน็ตที่เร็วมากๆนะคะ เพราะบ้านเราก็อินเทอร์เน็ตเร็วนะคะ ปรากฏว่าอินเทอร์เน็ตช้าจริงๆค่ะ พอไปถามคนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าส่วนหนึ่งอันเนื่องมาจากว่าอินเทอร์เน็ตของเขาเนี่ยมันจะเป็นเทคโนโลยีที่ที่เรียกว่ามาก่อนใครในยุคแรกๆ ดังนั้นเนี่ยเทคโนโลยีนั้นเนี่ยมันอาจจะยังคงอยู่ มันทำให้ระบบพื้นฐานพวกนี้มันยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ มันก็เลยยังช้าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราก็จะต้องรู้กันเลยนะคะว่าไปอังกฤษท่านจะพบกับอินเทอร์เน็ตที่ช้ามากๆค่ะ เรื่องที่สาม แค่มีบัตรใบเดียวก็สามารถเดินทางในระบบขนส่งสาธารณะได้ทั่วอังกฤษเลยค่ะ บัตรที่ว่านี้นะคะก็คืออันที่หนึ่งอาจจะเป็นบัตรเดบิตที่เรามีอยู่บัตรเครดิตก็ได้ หรือเราอาจจะซื้อบัตรที่เรียกว่า Oyster ก็ได้นะคะ ซึ่งพวกนี้เราสามารถเดินทางได้ทุกระบบการขนส่งสาธารณะเลยนะคะ ก็สะดวกมากๆ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเรามักจะต้องเอ่อเอาเงินไปซื้อบัตรออกมาก่อน แล้วก็ไปใช้บัตรนั้นนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่ต้องมีอะไรเลย เรามีบัตรเดบิตบัตรเครดิตแล้วแตะเข้าไป ใช้รถสาธารณะได้เลยค่ะ เรื่องที่สี่อังกฤษเนี่ยพิพิธภัณฑ์เยอะมากและที่สำคัญเข้าฟรีด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์อย่างเช่น British Museum นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ระดับชาติเลยของเขาเนี่ยนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สามารถเข้าได้ฟรีค่ะ ภายในพิพิธภัณฑ์เหล่านั้นนะคะ ก็จะเก็บวัตถุโบราณ ศิลปะสถาปัตยกรรมที่มองเห็นหลายๆเรื่องนะคะ และแต่ลักษณะของพิพิธภัณฑ์ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เข้าฟรีจริงๆค่ะ เรื่องที่ห้า คนอังกฤษชอบดื่มชามากๆค่ะ ซึ่งอันนี้เองก็ต้องบอกว่ามันอาจจะมีอิทธิพลมาถึงประเทศเราด้วยนะคะ ที่เรารับวัฒนธรรมเหล่านี้มาด้วยนะคะ อย่างเช่น กรณีที่เวลาที่เรา มีการอบรมมีการสัมมนากันนะคะเขาก็จะมี coffee break นะคะจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากเรียกว่า tea break แบบอังกฤษก็ได้นะคะนอกจากชาแล้วนะคะก็ยังมีขนมต่างๆเนาะที่จะมากับในช่วงเวลาของชา มีการจัดตกแต่งถ้วยชามเรื่องของชาเหล่านี้ก็จะเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมที่เป็นเรื่องเป็นราวมากๆเลยนะคะเรื่องที่หกนะคะในอังกฤษเนี่ยมีสวนสาธารณะเยอะมากค่ะแล้วก็แต่ละที่ก็จะมีขนาดที่ใหญ่โตมากเวลาที่ไปอังกฤษนะคะกิจกรรมหนึ่งที่คนมักจะทำกันก็คือเข้าไปเดินในสวนสาธารณะนะคะซึ่งในสวนสาธารณะเนี่ยต้องบอกว่ามีกิจกรรมในนั้นเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นทางที่สามารถขี่จักรยานทางวิ่งนะคะตกปลานะคะหรือว่าเป็นที่ให้เด็กๆเล่นกิจกรรมพวกนี้เราก็จะเห็นในสวนสาธารณะได้เยอะนะคะเรื่องที่เจ็ดค่ะทุกท่านทราบไหมคะว่า big Ben เนี่ยเป็นชื่อของระฆังนะคะไม่ใช่ชื่อหอนาฬิกาค่ะเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะบอกว่าไปเที่ยวหอนาฬิกา big Ben จริงๆแล้วคำว่า big Ben เนี่ยเป็นชื่อของระฆังที่อยู่บนหออลิซาเบธนะคะหรือหอนาฬิกาอลิซาเบธนะคะซึ่งบริเวณใกล้ๆของหออลิซาเบธเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่ตั้งของสถานที่สำคัญสำคัญเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นลอนดอนอายเนาะแม่น้ำเทมส์เวสต์มินสเตอร์แอบเบย์เรื่องที่แปด ใครจะคิดว่าเมืองผู้ดีมีคนไร้บ้านเยอะจากการจากการเดินทางนะคะในครั้งแรกๆที่ไปถึงอังกฤษเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นประเทศที่เรียกว่าในความรู้สึกเราก็จะเป็นเมืองที่มีความทันสมัยมีความ เป็นเมืองที่ดูเจริญรุ่งเรืองแต่ว่าสิ่งที่เราไม่คาดคิดก็คือการมีคนไร้บ้านจำนวนมากยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นในตอนเช้าๆวันหนึ่งที่เราอยู่ที่นั่นแล้วเราไปเดินทางนะคะเราก็จะเห็นคนนอนกันอยู่ใต้สะพานเนี่ยเรียกว่าเรียงเหมือนกับเป็นปะทูเลยอะนะคะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดแล้วก็ น่ากลัวเล็กน้อยนะคะก็คือถ้าเราไปเที่ยวกันเราก็อาจจะต้องเอ่อเข้าใจว่าท่านอาจจะพบสิ่งเหล่านี้นะคะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เขาก็ไม่มาทำอะไรเราหรอกค่ะเพียงแต่ว่า เราก็อาจจะกลัวหรือว่าเราอาจจะต้องระมัดระวังตัวไว้ก่อนก็ดีค่ะเรื่องที่เก้าคนอังกฤษเนี่ยไม่นิยมใช้โทรศัพท์ในพื้นที่สาธารณะหรือว่าท่ามกลางหมู่มวลสหายนะคะเพราะว่าการใช้โทรศัพท์แบบนั้นถือเป็นเรื่องไร้มารยาทค่ะสมมุติว่าถ้าเราไปนั่งทานอาหารแล้วมีคนใช้โทรศัพท์อยู่เนี่ยเขาจะบอกว่าเอ๊ะอยู่น่าจะกลับบ้านไปได้เลยนะเพราะว่าแบบไม่ได้ดูไม่ได้สนใจคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นมารยาทในการใช้โทรศัพท์ ในอังกฤษถือว่าเป็นเรื่องสำคัญค่ะเราก็อาจจะต้องเรียนรู้ด้วยเนาะเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเราไม่จริงใจอะถ้าเราใช้โทรศัพท์ณขณะคุยกับเขาอยู่นะคะ เรื่องที่สิบ ในมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์นะคะอาจจะเป็นที่ฝังศพของบุคคลสำคัญสำคัญในประวัติศาสตร์ของอังกฤษก็ได้นะคะ ต้องบอกว่าในมหาวิหารนี้นะคะ ตอนที่เราเดินทางท่องเที่ยว ณ ขณะเดินเข้าไปในมหาวิหารเราอาจจะเห็นชื่อของบุคคลสำคัญสำคัญเนี่ยอยู่บนพื้นทางเดิน อันเนี้ยก็อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสะดวกใจในการจะเดินข้ามหรือเดินเหยียบไปบนชื่อเหล่านั้น มหาวิหารแห่งนี้เนี่ยใช้ในพระราชพิธีสำคัญสำคัญในราชวงศ์ไม่ว่าจะเป็นพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระราชพิธีอภิเษกสมรสนะคะ หรือเป็นที่ฝังศพของบุคคลสำคัญสำคัญ ทั้งกษัตริย์นะคะ ราชวงศ์ต่างๆ แล้วก็ ทหารหรือว่าบุคคลที่มีความสำคัญระดับประเทศทั้งนั้นนะคะ เข้าไปแล้วก็ต้องเข้าไปด้วยความเคารพนะคะ เพราะว่า ก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนอังกฤษค่ะ แถมอีกนิดนึง นอกจากนี้นะคะ Tower of London นะคะ ถือว่าเป็นมรดกโลกที่เรียกว่ามีชื่อเสียงมากๆนะคะ ซึ่งใน Tower of London เนี่ยต้องบอกว่ามีเรื่องราวเรื่องสยองขวัญต่างๆที่เล่ากันมาจนถึงปัจจุบัน ท่านอาจจะเห็นอีกาที่บินอยู่เหนือ Tower of London นะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่ ที่เป็นความเชื่อนะคะ ต้องมีการเลี้ยงอีกาไว้ที่นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านไปเยี่ยมชม ท่านอาจจะเห็นอีกานะคะ บินอยู่เหนือ Tower of London เสมอค่ะ ทั้งสิบเรื่องเหล่านี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าควรรู้นะคะ เรื่องที่น่าสนใจของประเทศอังกฤษนะคะ ถ้าหากจะเดินทางเยี่ยมชม ถ้าเรามีข้อมูลเหล่านี้ก็จะทำให้เราเดินทาง ด้วยความสนุกขึ้นนะคะ มีความรู้เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เราสามารถปรับตัวได้ดีมากขึ้นในการเดินทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดๆไปค่ะ